ครับทุกคนสวัสดีครับก็เมื่อคืนผมตื่นมาประมาณ ดึกนะประมาณตีสองกว่าก็ ก็ดู ผลบอลนิดนึงก็ ดูลิเวอร์พูลก็ นำ เชฟฟิลด์ไป หนึ่งศูนย์นะแล้วก็ มีคู่หลังก็คือคู่ระหว่างเอ่อเชลซีแข่งกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเออปีก็เชลซีก็นำไปสองสองศูนย์ในในช่วงเวลาต้นต้นเกมนะ ผมก็โอเคก็อยากจะอยากก็ดูเฉยๆก็พอดีก็ยังไม่นอนก็ตื่นมาแล้วมันก็หลับไม่สนิทอะครับก็เลยก็เลย ก็เลยนอนดูดูไปนิดนึง ทีนี้พอ พอลิเวอร์โดนตีเสมอก็ เอาละกูหลับไม่ลง <laughs> เขาเรียกว่า เขาเรียกมีอาการหลับไม่ลงครับเพราะว่า ลิเวอร์โดนตีเสมอก็ต้องลุ้น ต้องตามลุ้นนะครับลุ้นเชียร์ก็ ก็สรุปว่านั่งดูลิเวอร์ไปจนจบเกมก็เมื่อคืนก็ลิเวอร์ก็สามารถ เอาชนะเอ่อเชฟฟิลด์ได้นะ ก็ สามหนึ่งนะก็โดยการยิงลูกที่สองของ ลูกแรกก็คือดาร์วินนูเยสนะครับแล้วก็เป็นการ ไปแย่งบอลจากในประตูแล้วก็เป็นการไม่ใช่แย่งกันเป็นการไปทำลายสมาธิในประตูแล้วก็มีการเตะสวนมาแล้วก็ บอลมันกระดอนเข้าประตูไปนะแล้วก็ลูกที่สองก็ เป็นการยิง หน้าเขตโทษของแม็กอลิสเตอร์นะยิงสวยมากครับลูกที่สองก็ได้ลูกที่สองก็หมายความว่าแฟนลิเวอร์ก็ <laughs> ใจวิว ใจชื้นนะครับใจชื้นมีอาการใจชื้นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าโอเคแล้วอย่างน้อยก็ได้ขึ้นนำ ได้ขึ้นหัวตารางสักทีกลับได้กลับมาอยู่หัวตารางสักทีนะ แต่ก็ยังยังไม่ยังไม่อุ่นใจนะครับก็จนมา ปลายท้ายเกมก็ กักโปก็ได้ลูก โหม่งเข้าไปลูกแล้วก็ก็เป็นลูกที่ดีก็สวยด้วยนะก็กักโปก็สามารถ ทำประตูได้เพราะว่ากักโปก็ มีคนเป็นห่วงว่า ผลงานไม่ค่อยดีแต่ผมว่าก็ฟุตบอลก็อย่างว่าเพราะว่านักนักฟุตบอลก็อยากจะมีอยากจะมีประตูทั้งนั้นแต่ว่า มันก็หลายๆหลายๆหลายๆองค์ประกอบของการได้ประตู การได้ลงเล่นแล้วก็ การสร้างโอกาสหรือว่า มันก็หลายๆอย่างนะแต่ว่าเมื่อเมื่อเมื่อวานกาโปก็ทำได้ลูกลูกได้สวยมากเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกโหม่งเข้าประตู สวยมากครับก็สรุปว่า เอ่อลิเวอร์พูลก็สามารถ ชนะเชฟฟิลด์แล้วก็ขึ้นมานำ เป็นที่หนึ่งหัวตารางได้นะ ก็ แล้วก็ส่วนคู่หลังก็คือเชลซีนะจริงๆผมก็ จะจะไม่ได้จะจะหลับแล้วแต่ว่าคิดว่ามันก็ก็พอดีจะรอกินข้าวสาวุธนะกินข้าวถือบวชกันก็เลยคิดว่า ก็ดูต่ออีกหน่อยดีกว่านะก็เลยดูเชียร์มาเชียร์แมนยูต่อ แมนยูเพื่อนรักกันนะ ก็มาช่วยมาเชียร์แมนยูเพื่อนรักกันแล้วก็ ตอนท้ายเกมก็โอ้โหลิเวอร์ก็ตอนแมนยูก็ ก็สามารถขึ้นนำได้นะโอ้โหจากการ เตะบอลส่งมาโอ้ของ จอมจอมบนนะครับส่งมาแล้วก็ให้ ไม่รู้ว่าเป็นแม็กโทมิเน่หรือเปล่าจำไม่ได้นะ โอ้โหแต่ว่าหมวงลูกนั้นเข้าประตูสวยมากครับเป็นลูกที่สวยมากแล้วก็ นำไปสามสองผมก็คิดว่า มันจะจบเกมแล้วก็คิดว่าเข้าปิ้งแล้วนะคิดว่าคิดว่าอย่างน้อยก็แมนยูคงมีคะแนน คงจะได้สามแต้มในเกมนี้นะในบ้านของเชลซีเพราะว่า บอลมันก็ห้าสิบห้าสิบไปอยู่นะเพราะว่าเชลซีก็ก็ก็สภาพเดียวกับกับสภาพคือเหมือนเหมือนกันแหละครับกับแมนยูก็คือบอล บอลก็เรียกว่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ <laughs> แต่ว่าสุดท้ายแล้วมีการฟาวล์ในเขตโทษทำให้เชลเชลซีมาได้ลูกตีเสมอนะ ก็โดยคนเดิมครับนะเอ่อพาเมอร์ยิงนะ พาเมอร์ยิงไปก็ สวยด้วยนะพาเมอร์ยิงได้ลูกที่สองแล้วก็พอ เป็นรู้สึกว่าจะเป็นนาทีที่เก้าสิบเก้าประมาณหรือว่านาทีที่ร้อยก็ไม่รู้เป็นนาทีบาปเลยนะแล้วก็ กรรมการก็ยังไม่เป่าก็มันมีลูกตั้งเตะแล้วเคลียร์จากเคลียร์ลูกเคลียร์ต่อแล้วก็ บอลไปเข้าไปเข้าจุดที่ต้องเตะมุมแล้วเชลซีได้เตะมุมแล้วก็ถือโอกาสเล่นเร็วนะก็พาเมอร์อีกครับยิงครับโอ้ลูกนั้น ถ้าใครเห็นแล้วก็ เพื่อนๆที่ได้ดูไฮไลท์ก็คงจะได้เห็นแล้วนะว่าเป็น เป็นเกมที่ นะ เกม เกมที่มันกลับมาครับเกมที่มันกลับมาในตาเรานะสี่สามนะ <laughs> ก็ก็ ขอบคุณเชลซีแล้วกันนะที่ช่วยรักษาแผลใจให้กับแฟนๆลิเวอร์พูล <laughs> แต่ว่ากันนะครับเพราะว่าฟุตบอลมันก็เป็นกีฬาที่เราดูเพื่อความสนุกสนานนะจริงๆมันก็ ไม่ได้มีอะไรมากหรอกเพราะว่าเราก็แค่มาพูดคุยกับเซ้าเย้าแย่กันนะจริงๆผมว่าคนดูกีฬาก็ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะอย่าไป อย่าไป อย่าไปจริงจังอะไรมากครับผมว่าบางทีมันก็เป็นเป็นแค่ความบันเทิงชนิดนึงนะรู้แล้วรู้สึกว่า เป็นการความชอบของเราบางทีเราก็มีการดูแบบ มีเชียร์กันบ้างนิดๆหน่อยๆนะแพ้บ้างนะชนะบ้างธรรมดานะโอเคนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวอาทิตย์นี้เจอกันนะ กับปีศาจแดงนะเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีก อืมสี่สามสี่สามนะ ไม่รู้จะว่าไงนะแต่ว่า เมื่อวานสี่สามแล้วนะ ก็ผมว่าลิเวอร์ก็คงจะเต็มที่นะเพราะว่า ในเกมนี้ก็อาจจะต้องกลับมาแก้มือถ้าที่แพ้พ่ายแพ้ไปใน ในฟุตบอลเอฟเอคัพนะที่แพ้แมนแมนยูไป แล้วก็ เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลก็อยากจะ อยากจะมีอยากจะคืออยากจะได้ถ้วยนะคือต้องการ ต้องการรักษาสกอร์แล้วก็ขึ้นมาเป็น ขึ้นมาเอาเอาแชมป์ไม่ได้นะครับก็ก็เชียร์เชียร์เชียร์ครับเพราะว่าปีนี้ก็มีสามทีมนะที่ขึ้นมา บี้กันนะระหว่างแมน ระหว่าง แมนแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลแล้วก็ ลิเวอร์พูล ก็บี้กันสุดๆครับเหลือประมาณเก้าเกม ตามเชียร์ด้วยนะครับ เราก็ ลิเวอร์ลิเวอร์นะเชียร์กันไป ไม่ไม่ เชียร์แบบสนุกสนุกนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่ที่มากมายโอเคนะสวัสดีครับ